แนวทางฟุตบอลกระชากใจกับผมครับเสธ.บอยดูบอลอ่ะนับ2นะครับนับ2นะครับบอกแล้วอย่าให้เสโมโหครับติดเครื่องนะครับเริ่มติดเครื่องนะครับก็ยินดีด้วยครับนับ2ไปกับตัวหน้าช่องครับเมื่อวานนี้ให้มองไปที่พีระมิด FC ครับก็จุกๆกันไปครับสำหรับแฟนๆ FC หน้าช่องของเสครับอ่ะมาสรุปในกองทัพกันก่อนเลยเมื่อวานนี้ในกองทัพแตกอีกแล้วครับแตกแล้วครับตัวเน้นตัว V และโครงการ4แตก2วันติดแล้วนะครับแตก2วันติดแล้วเมื่อวานนี้ให้เน้นไปที่อัลอาลีไคโรครับก็เจ้าไปนะครับมาแค่2เม็ดครับไม่เจ็บครับส่วนเมื่อวานนี้ตัว VP ครับให้มองไปที่พีระมิด FC ครับ 4-0 ครับไม่ทำให้แฟน FC ในกองทัพของเสผิดหวังครับโครงการ4ครับโอ้โห2วันติดจริงๆครับอินเตอร์โตคูเยอร์การ์เด้นพีระมิด FC อัลอาลีไคโรครับอัลอาลีไคโรเจ้าไปนะครับแต่อีกที่เหลืออีก3ตัวมาเต็มหมดเลยครับสำหรับโครงการ4ครับโอ้โหสุดจริงๆครับอ่ะครับใครยังไม่มีแนวทางฟุตบอลครับหรืออยากจะเข้ามาสดชื่นด้วยกันแบบนี้อยากจะเข้ามาอยู่ในกองทัพของเสเฮ้ยมันมีดียังไงเฮ้ยมันน่าสนใจยังไงมันแตกบ่อยจังอ่ะลองครับเปิดใจครับใต้รูปโปรไฟล์ครับปัดขวาไปครับมีลิงก์ทางเข้าอยู่กดลิงก์ทางเข้าแล้วทักมาส่วนใน YouTube อยู่ใต้คอมเมนต์ครับหรือง่ายๆเลย @sb47 ครับ sb47 เพิ่มเพื่อนที่บ้านเขียวแล้วทักมาว่าสนใจนะครับก็มาสดชื่นด้วยกันบางทีเคมีเราตรงกันก็สดชื่นตลอดอ่ะวันนี้เช่นเคยครับฟุตบอลไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับฟุตบอลจำไว้ครับอ่ะตัวหน้าช่องวันนี้หยิบยกมาให้1คู่1ตัว ไปกันที่ฟุตบอลโคปาอเมริกาครับคู่ของอาร์เจนตินากับแคนาดาครับวันนี้ให้มองที่อาร์เจนตินาครับอาร์เจนตินามองไปที่1ช่วงตัวหรือ 1.25 ได้เลยครับผมมองว่า1เม็ดมีแน่วันนี้ลุ้นเม็ด2จุกๆแน่นอนแล้วเรามาเริ่มนับ3กันสำหรับตัวหน้าช่องนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ในช่อง TikTok ในช่อง YouTube พิเศษด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสดชื่นกับตัวหน้าช่องที่อาร์เจนตินา1ช่วงตัวพรุ่งนี้เรามานับ3กัน